ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมายกสะดุ้งหนองแสงเนาะบ่ได้มาโดนแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าน้ำลงคักๆเลย ห้วยหนองแสงพี่น้องทางอัน ปั้นบึงทางบึงงามนี่ล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งทีมงานใส่นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ พู้นครับทีมงานกำลังใส่อยู่ เอาจักเส้นมาแล้วบัดทีนี้
เส้นสาม
เส้นน้อยๆพี่น้อง7ศอกเด้เนาะนี่เนาะใหญ่ปานนี้
เส้นน้อยๆ เนี่ย
เอาบ่แม่นขาสะดุ้งนี่แหมจักเส้นเหรอจัก
เจ็ดเจ็ด
เส้นบ่แม่นฮอดเส้นครึ่งเด้พี่น้องเส้น3เส้นหยัง สะดุ้งก็7ศอกมากับทีมงานคือเก่าพี่น้อง
มาเอาปลาหน่อยไปหมก
มาเอาปลาน้อยไปหมกกินอุ้ยแต่ว่าปลาบ่อนดีๆว่ะ เดี๋ยวใส่อันนี้กับซอยทีมงานกับพี่น้องถ้าเบิ่งตอนยกเลยนะครับเนาะอุ้ยหาวแห้งๆ
ปอน
โอเคพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวใส่ซอยทีมงานกัน ถ้าเบิ่งบาทแรกทีมงานเพิ่งเอาลง อุ้ยแต่ว่าน้ำคือเลิกแท้ แต่ว่าเป็นตาได้ปลาอยู่ได้เบิ่งลักษณะน้ำโอ้ยเป็นตะควมเฮลงหั่นแท้ คันได้ก็ต้องได้ปลากระแยงอย่างงี้ เส้น3 นั่นเด้ปลาหยังอั่น
วิ ปลาขาวเนาะ
<laughs> ได้ปลาขาวน้อยตัวหนึ่ง ก็ยังดีพี่น้องอันยุ่มๆๆๆนี่ปลาขาวบ่
อืม
อ้าวบ่ได้เอาแนวตักมาอยู่ <laughs> เอามาบ่
เอามาอยู่
อุ้ย
ชีวิตปลาตอง
ปลาดปลาหยังอั่นพี่น้องบ้วยบ่นึง
ปลาตอง
มันคือสิยกทันมัน ยกว่าทันมันดอกตัวใหญ่ปานนั้น ปลาดพี่น้องปลาใหญ่หลายๆ แต่ว่าเอายากว่ะเขาเจ้าคือบ่แหมาเต่าฮึ
เออมันเลิกดินี่ เอาเจ้าของมามันสิหมดเอาจั่งใด
แสดงว่าทางล่างมันต้องมีหยังหลายอย่างเลยนี่เขาเจ้าจั่งบ่มา
เลิก
เขาเจ้าจั่งบ่เอาแหมาหว่านเอานั่นนะ พวกกอไม้พวกอันเงาไม้พวกหยังทั้งหลายเลย อยู่ใต้สะพานบ่
อืม
เอายกยากยากเนาะ อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ปลากระแยงพี่น้อง
อันนี้ก็ปลาขาว
ปลากระแยงกับปลาขาวได้อย่างละตัวโอ้ยพี่น้องเป็นตามันแท้ ไปใกล้ๆทีมงานกันนะ
สัญญาณดีว่าจะได้หมกอยู่
จนมาบ่เคยหมกเที่ยดอกมีแต่ทอดหาเว้า พุ่นแหมทางพุ่นแหมมันบ่อนยุบยับยุบยับอยู่แหมใต้สะพานพุ่นแหม
เออมันก็ไปบ่ได้
ย้านบ่โดนอยู่ดอกเด้อพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแหน่แล้วเดี๋ยวนี้มันสิ5 โมงแล้วบ่พี่น้อง
5 โมงแล้ว มันค่ำเร็ว
ค่ำเร็วเดะนี่ ตัวมันบ่อนบ๊วยๆมันไปไสล่ะ
จากมันก็มาเข้าสะดุ้งนี่ล่ะ ถ้ายางอู้พู้นมันไปพู้นล่ะ
<laughs> มันอยู่แถวนี้แม่นบ่
เออ
มันก็วนๆเวียนๆอยู่นี่ล่ะ
มันวนมันเวียนอยู่นี่ล่ะ
นี่มาซูมให้ใกล้ๆเดี๋ยวนี้จักสิได้บ่อุ๊ยนั่นดิปลาหยังนั่น อุ๊ย
อี
เอาคือหลายแท้
พี่น้อง
มาแบบใกล้ๆได้เห็นชัดๆเลยจักตัว3ตัวปลาหยังล่ะนั่น
สามตัว
3ตัว
เออก็สามตัวนั่นล่ะ แต่ว่าหั้นมีแต่ขี้กระเตอะ
เอามันคือเป็นขี้กระเตอะแท้
พู้น
พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก็พอเนาะได้เห็น3
เปลี่ยนเสื้อบ่ล่ะ
มันจะได้บ่ได้เบิ่งใกล้ๆ ถ่ายพี่น้องเบิ่งอย่างเดียวเลยบัด เอาคือเข้าดีแท้ ปลาหลายคักตัวนี้
ไม่ไกลก็ได้มานี่หม้องซื่อนี่
มันยืนบ่ได้
ไกลโพด
มันยืนบ่ได้แหม
เออส่ำนั้นล่ะเออ
อุ๊ย ปลาตะเพียนเหรอ
อือฮึปลาตะเพียนบ่บวชว่าซั้น
เอาปลาอิหยังซั้น อ้าวบ่เข้าเว้ยรอบนี้ ยกไวหลาย
รถก็ขี่แรงแรงดอกรถก็ดาย
เข้ากล้องเบิดแล้วพี่น้องเสียงรถ วัยรุ่นเด็กน้อยเลี้ยวเลิกเรียนมั้ง
พู้นบางคนก็บ่อน
โอ๊ยย่างไปมันก็หนีคือเก่า ฮะ
โอ๊ย พี่น้อง
ฮะ ใกล้เข้าแล้ว
ใกล้เขาแล้ว บ่แม่นเข้าแล้วบ่
แม่นอีหลีบ่
โอ๊ยมันคือบ่ลอยมาแหน่วะ
<laughs> อยู่ใกล้ๆหนึ่ง
ตายแล้วมันลอยมาแท้แม่
<laughs> แฮ่งหยับไปหามันติ <laughs> พู้นน่ะน้ำคือกระเพื่อมดีแท้ทางพู้น
อืม
ปลากระแยงสิบ่หลายปานโธ่บ่
หลายอยู่หนึ่ง
อิหยัง ฟอด
น้ำมันไหลเอื่อยๆอยู่เดะ
ไหลไปไสเดี๋ยวนี้
ไหลลงพู้นแหล้ว น้ำมันไหลเอื่อยๆอยู่ บ่ได้ยกเลย
เอ้อ
กล้าน้อย
ปากกาน้อย
บ่เอาดอกพี่น้อง
เอาไปโลดเอาไปทอดแหม เอามาใส่นำกันเอามาใส่นำกัน
โอ้
ให้พี่น้องเบิ่งกันสิปล่อยสุดท้ายก็จั่งปล่อยเอาแหมนี่แหมนี่แหม
เดี๋ยว
ปากกาน้อยพี่น้อง
อีกบาทหนึ่งนะพี่น้อง
อีกบาทหนึ่งย้ายหม้อง ตัวใหญ่เข้าก็สิบ่ย้ายเด้อบัดนี้เนาะ
อีกสักก่อนอีกสักก่อน
โอ้ยมันเข้าในถอดจักปานหยังสิเข้า
ห่างๆเนี่ยก็เป็นแบบ
ทับหัวมันเหรอ
จักแล้ว บ่รู้
โอ้ยมันตะแคง
โอ้ยเมื่อย
คันตะแคงซั้นปลากระแยงบ่เข้าดอก
พี่น้อง มันบ่เที่ยง
ไป โอ้ยเสียงคือเป็นสาขาสะดุ้งหักแท้ ปดปัดปดปัดอยู่พี่น้อง อ้าวเป็นตาบ่ย้ายอีหลี
เฮ้ย ปลากระแยงเข้าเพิ่น
ปลากระแยงสองตัว ปลากระแยงสองตัวปลาขาวตัวหนึ่ง อุ้ยบ่เป็นตาย้ายเด้อบัดนี้พี่น้อง คิดว่าสิย้ายสิย้ายแม่นบ่ล่ะวะ ปลากระแยงตัวส่ำนี้มันก็ปวดแท้เด้อนี่คันถูกเงี่ยงมันน่ะพี่น้อง ปลากระแยงสองตัวปลาขาวตัวหนึ่ง <laughs> อีกบาทหนึ่งย้ายเอาอีกแล้ว
ขาสะดุ้งบ่เท่ากัน พี่น้อง
พื้นมันบ่ราบบ่เรียบ อู้ยพู้นแหมเบิ่งมันบ่อนพู้นแหมพู้นแหมอยู่ทางพู้นแหมพู้นแหม อุ้ยปลาคือหลายแท้วะบ่ได้มาโดนแล้วเดะพี่น้อง
เดี๋ยวอีก2 บาทอีกบาทหนึ่งลองยก ใกล้ๆฝั่งก่อนเฮ็ดจั่งใด เอาสะดุ้งยื่นไปไกลโพด
เอาพุ่นน่ะเสียงขาสะดุ้งพรวดพราดพรวดพราด
อ๋อทางนี้
ปลาหยังล่ะนั่นปลากระแยง
เอาไปย่างตัวนึง
เทิงๆพุ่นมีอีกเด้นะเอาลงมานะโอ้ยปลาหยังนั่นปลาขาวพุ่นพุ่นพุ่น
ได้
เอาปลาคือหลายแท้ ปลาขาว3ตัวปลากระแยงตัวหนึ่ง
ให้ลงมาทำไม ไปเฮือนฟาร์ม
<laughs> โอเคพี่น้องย้ายก่อนเด้อบัดนี้ ขึ้นมาเทิงๆจักหน่อยพี่น้อง เฮ้ยน้ำคือตื้นแท้หม้องนี้ เอาห้อยเขาเจ้าใส่เบ็ดพร้อมเด้นี่ พี่น้องเขาเจ้าใส่เบ็ด เห็นว่าใส่ปลาคอเด้เนาะ รู้สึกว่าปลามันหลายกว่าเก่านั่นล่ะ
ฟังทางคุณกัน
ส่วนแม่เอมมาเลย รู้สึกว่าปลามันหลายกว่าเก่าก็ยังวะ นั่น
อุ้ย
ปื๊ดพี่น้องขาวจากภาคปลาหยังล่ะนั่นอุ้ยปลากระแยงก็ได้
ใส่เดี๋ยวนี้
เด้หัวตุดโปดเด้
เออ
ปลาขาว3 อุ้ยแต่ว่าน้ำใสกว่าทางนั้นเอานี่ล่ะ
คือบ่เห็น
ปลากระแยงได้ดู
เอาบ่ได้
เดี๋ยวเบิ่งข้าวเดียวปลากระแยงกับปลาขาว เอา
เอา
<laughs> บ่แม่นมันโดดหนีจากนี้บ่
คือบ่อนใส่กันครับ คุณน่ะ คือบ่อนดีเลยครับ
มื้ออื่นมายังว่ามื้อเช้ามาเออสิพี่น้องเออมื้อเช้าจะเป็นคลิปเช้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตื่นทันบ่บุล่ะวะ
ย่านแต่ว่าหนาวบ่มา
มา
หนาวหนาวหนาวบ่มาบ่มา นั่นได้อยู่
ได้ปลาขาวตัวหนึ่งอุ้ยทางนี้มันจังบ่มีขี้กระเตอว่ะ แล้วใครก็ทางนั้นอยู่
อืม มันหันถือตัวมันยังให้
พี่น้องได้ปลาขาวอีกแล้ว ถ่ายง่ายพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ มองแรกว่างหันขี้กระเตอมันมีไง มองนี้มันถ่ายง่ายจักหน่อย อุ้ย <laughs> ปลาตะเพียนเสื้อโลด โอ้นั่นโอ้ ขึ้นมังเก้าพี่น้องเห็นบ่โอ้บ่เห็นดอกมั้งอยู่ในกล้อง
มันคือมาไกลแท้มา
มาว่าบ่บวยซะนี่เนาะ ก็สิโดดจุ๋มออกคือเก่าล่ะด่างเส้น3หนึ่งเนาะ
พู้นไปพู้น
บ่แน่เทียนมีหลายตัวนั่น
อุ้ยนั่น นั่น
นั่นบอกแล้วว่ามันอุ๊ย พี่น้องเขาเป็นฝูง อาเทียมันมีหลายตัวสิล่ะอุ๊ยพี่น้องได้ไม้นี่ล่ะ หมาเด้อพี่น้องบ่ค่อยใส่ดอกเด้อ เอาบ่ทีมงานบ่ให้เบิ่งเลย <laughs> สาวๆเทจวกเลย <laughs> บ่ได้เบิ่งจ้อยเขาหลายๆไหมพี่น้อง น้ำแห้งๆคอนๆจังซี่พี่น้อง ได้มองเด็ดแล้วหนองแสงเด้อพี่น้องก็บ่ได้สนใจ ห้วยหนองแสง หนองพอกทางอันบึงงามพี่น้อง ว่าสิทายบ่โดนในที่แรกได้ปลาหลายปานนี้ทายโดนๆเลยพี่น้องเนาะ แล้วแรงพอดีแล้วผม เอาไปทอดใส่แป้งแซ่บๆ นั่น บอนอีกแล้ว
อืม
นั่น อุ้ยอุ้ย ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้เขาใกล้เขาแล้วปื๊ด
อุ้ย
เอาเอา
อุ้ย
เอา
อุ้ย
เอา
งัว
พี่น้อง <laughs> โดดโดกเด้งโดกเด้งตกใจเบิดอุ้ย ปลาคือเขาดีแท้อุ้ยอุ้ยปลาหยังนี่เหรอ
ปลาโป๊ก
พี่น้องได้ปลาโป๊กคุณน่ะ พี่น้องได้ปลาโป๊กโอเค อุ้ยพี่น้อง ห่าวทั้งห่าวทั้งมัน ว่าส่วนคู่ตุ่มไปเสว่าไปบ่
อืม อืม
เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แม่ไปบ่ ส่วนคู่ตุ่มก็แม่เอมแม่
เขาเจ้าว่าน้ำมันบ่นั่น
น้ำบ่หลายพันเทียมันเป็นขอนคือจังซี่
เอามันคือไปทางพู้นบัดนี้
อุ้ยมันเรียนอยู่แล้วบ่ต้องห่วงดอก
ว่อนยำยำ
อุ้ยแต่ว่าคือบ่เห็นปลาโหลดเหรอปลาโหลดมันเข้าง่ายหรอวะ แต่เก่านี่มาแถวนี้ปลาโหลดบ่เคยพลาดเด้พี่น้อง นั่น บอนอยู่หน้านี่เลยพี่น้องหน้าสะดุ้ง ได้บ่พี่น้องว่า ว้าวได้ตัวหนึ่งอยู่ <laughs> ตัวบอนตะกี้ไส
มันบ่ทันได้แล่นเข้ามา ยกก่อน
ฟังทางไหนเข่าบ่ เอาเบิ่งลักษณะคือจังป่าหลายแห้งเนาะ เดี๋ยวไปทางไหนกระบอนยำๆยำๆอยู่พี่น้อง
โอ้ทางพุ่นน่ะคือบ่อนคักเลย
เออ
เดี๋ยวยกอีกจักสองเที่ยเนาะพี่น้องเปลี่ยนหม้อง
ย่างลงมาทางลุ่มพุ่นบ่ เฮ้ย มาอีกแล้วมาหนาสะดุ้งอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยนั่น ปลาโปกอุ้ยปื้อ
ปก เรียกปลาโปกทั้งนั้นเลย
เออหลายคัก
มีบ่อนใหญ่
ดูดีวะ ว้า
เปล่า
บ่อนยำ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 อยู่บ่เข้าเลย อีกบาทนึงแบบนึงง่าย
เป็นไงนะพี่น้อง เป็นไงละ
บ่อนยุบยับยุบยับอยู่ห่างบ่เข้าสะดุ้งเลย เอ้า บ่อนอยู่ใกล้นี่ มีบ่อนอยู่อุ้มนี่
มื้ออื่นยามมื้อเช้ามันสิแล่นบ่มันหนาว
เลียนเลียนเสื้อโลดซ้ำหมอน้ำสิได้ปลาโลดพุ่นล่ะ
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยพี่น้อง
เอามาหยังล่ะท่านบ่ บ่อนอยู่กลางสะดุ้งเลย
ทางใดบุ
เอา อีหยัง
โอ้
อีหยัง
บ่อนอยู่กลางสะดุ้งเลยว่ะ
เอาคือเป็นจังซั่น
ไปๆๆเปลี่ยนหม้องเปลี่ยนหม้อง
ง่ายๆพี่น้อง อย่ามาทางล่างล่ะพี่น้อง แจ้งจางปางเลยทางล่าง ใส่ละว่าหันคือบ่อนยุ่มยำยุ่มยำอยู่ล่ะ พี่มีซีรีส์เถอะล่ะบัดนี้ พูนไปฟังพูนละบัดนี้
อันนี้อยากย่างลงไปนำปลา อุ๊ย
นี่หยังล่ะโดดออกบ่
เต็มออกเลย
ดี ปลาโปกปลาขาวสองปลาขาวตัวหนึ่งปลาโปกตัวหนึ่ง ปลายังโดดออกปลาขาวหรือปลาปก
อ่าฮะ
เขาบอกสะดุ้งเก่าเฮาว่างไว้นี่สิเสียบ่ฮะ เอาเมียนำเนาะบ่ล่ะก็ได้
ไม่เลยนะ
บ่แต่เก่าเห็นเขาเจ้าพากันว่างไว้เต็มอยู่นั่นนะ พูน หลายคักกับปลาพูนน่ะอุ้ยคือบ่อนหลายแท้วะ เอา บ่อนอยู่หัวสะดุ้งนี่ โอ้ยปลาหลายอีหลีพี่น้อง
อุ้ย
เอา
โอ้ยโดดออกแล้ว
โดด <laughs> อุ้ย อุ้ย ปลาเสียบธงเอาปลาเสียบธงก่อนเด้เสียบธงธงธงกุ้งกับเขา เอาอีหยังก็มีฮอดกุ้งบัดนี้ อุ้ยกุ้ง 3-4 ตัวเลย ปลาเสียบธงปลาขาว เอาอยู่บ่กุ้งนั่น2ตัวนั่นเอาไปน้ำแน่ไปทอดใส่กันแน่
ใส่ด้วยนะ
เอาออกซะเนาะ
กูคือว่าเขาเทีย
ออกซะเนาะ จับหัวมันใส่ก็ได้ดอก ปลาเสียบธงพี่น้อง ปลาสร้อยธงปลาเสียบธงปลาสร้อยธง นั่นแม่นั่นแม่กุ้ง2ตัวแม่
ใส่เลย
โอ้ยเหียจ่อยเอาตัวนึงนี่แน่เอากุ้งคือเขายำคำแท้ ไปทอดใส่กัน ติดอยู่แล้วเหียตัวนึง เขาฮอตกุ้งพี่น้อง <laughs> ด่างเส้น3นะครับเส้น3เดี๋ยวพี่น้องสิว่าบ่บอก เส้น3เดี๋ยวฮอตกุ้งพี่น้อง เส้น3 7 ศอก
ทำล่ะ ทำเร็วคักเลย
คำแล้วก็สิได้ลาพี่น้องแล้ว แต่ว่ายกอีกจัก 2-3 บาทก่อนพี่น้อง บอกแล้วว่าจักสิโดนบ่โดน มันค่ำแล้วก็อำลาเลยพี่น้องเดี๋ยวมื้อเช้ามาใหม่ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง
มันถ่ายได้อยู่
โดดออกอีกซะอ๊อบ
อุ้ยนั่น นั่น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 
อ๊อบ คือหาวแท้ ปลาโปกพี่น้อง ปื้อ พี่น้องคือหาวแท้ปลาโปกไปเอาเบิ่งแหน่ เบิ่งใกล้ๆหน่อย พี่น้องปลาโปก คือหาวแท้วะ อุ้ย มามามามื้อเช้า <laughs> ได้ไม้แล้วพี่น้อง พอดีละเปลี่ยนไม้ไปเรื่อย เอา
โอ้ยโอ้ย
มาหน่อยแม่มาหน่อยแม่ ระวังหน้าใหญ่มาหน่อยแม่
นี่ไง
คนแห่งหลายพุ่น เขาเจ้าคือบ่มาหากันยามนี้ฮึ
ยากฝนยาก
ส่วนมากเขาเจ้ามายามน้ำมายามน้ำฝนน้ำเอานั่นนั่นนั่นแหม
น้ำ นั่น
นั่นแหม ปลากาอุ้ยปลาเสี่ยมเขาพี่น้อง ปลากาหรือปลาเข็งวะ ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
เอาไปใส่แงบเอากุ้งน้ำแน่น3ตัวนั่น เอากุ้งขึ้นลายแท้ กูน่ะกุ้งบักหลายเลย ส่วนมากเขาเจ้าบ่ค่อยมากันได้ยามนี่เนาะเขาเจ้าสิมายามหน้าฝนเนาะ คือแม่นเขาเจ้าว่ามันบ่ได้บ่ฮึ
อืมโอเค
ส่วนมากเขาเจ้ามาหน้าฝนกัน หน้านี่แหมปลาหลายกระดอกเขาเจ้าคือบ่มาฮึพวกยายๆทั้งหลายแหม
เหลือ ยายลาก็บ่มา
บ่เขาเจ้าสิคิดว่ามันบ่ได้ไง มันปลามันบ่ได้ตื่นคือหน้าฝนนี่แหมเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้ามาหน้าฝนเด้ เอาคืออยู่ใกล้ๆนึง มาไปเข้าไป
อยู่ไผบ่มา
เข้าไป
โอ้ยฟ้ากำลังงามๆเลยพี่น้อง
เอาโดดออกอีกแล้ว
ฟ้ากำลังงามๆเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปยังไงนั่น
อุ้ยตะกุ้ง
เอากุ้งเข้าดีคัก ส่วนเอาแน่นั่น3ตัว4ตัวมีแต่กุ้งเลย
เด็กปลาตัวนึง
เอากุ้งฝอยแม่พี่น้องกุ้งฝอยเขาดีดี
กุ้งฝอยนะ ได้บักหลายเลย
เอาเวียงไปทางป่าบอนอีกแล้ว <laughs> ป่าบอนทางไหนเอาเวียงไปทางนั้น
เอากระเทียมใส่
อันเทียมันลอยเข่าติ
ลอย
อุ้ยเริ่มมืดแล้วเด้อพี่น้องสิยกต่ออยู่ดอกแต่ว่าแห่งสิบ่ทายแล้วเด้อพี่น้องมันมืดแล้ว ยกอีกจักบาท2บาทเดี๋ยวสิไปอำลาพี่น้อง
โอ้บอดดีครับว่า ส่วนยายมาส่วนยาย
แม่นส่วนยายมา เสียวยายลงน้ำ โอ๊บ
โอ้ยโดดไปแล้ว
ปลาโดดออกพี่น้องอุ้ยนั่นเอาอีกแล้วเสียบธง
เสียบธง
เอาเสียบธงก่อนแน่นั่น ค่าสะดุ้งอยู่นั่นไหม
อุ้ยกุ้งแหม
กุ้งคือหลายแท้ กุ้ง4-5 ตัวเสียบธงเสียบธงหลุดแน่ๆเลยลงหลุดบ่
โอ้ตายตายตาย
ดึงมากกันน่ะ ปลาเสียบธงค่าอยู่ข้างเหนือเห็นบ่พี่น้องปลาเสียบธงนะ ดึงหัวขึ้นมาดู โอเค
เจ็บ
เสียบธง อีกบาทหนึ่งเนาะพี่น้องโอ้ยมืดคัก มาให้พี่น้องเบิ่งอีกบาทหนึ่งแล้วสิไปอำลาพี่น้อง
มามาปลาใหญ่มามา
เนาะอาจจะได้อำลาได้ไปไงพี่น้อง แสดงว่าอยู่ห้วยข้างล่างน่ะก็สิได้ปลากันเดะเนาะ
อืม
ไปบ่ล่ะเรามื้อเช้า
บ่มานี่ล่ะมันจั่งสว่างสว่าง
แต่ว่าอยู่นี่ก็เป็นตาได้อยู่แล้วล่ะเว้าถึง
อยู่พู้นมัน แคบ
แต่ว่าอยู่พู้นปลาหลายแท้เดะเว้าถึงนะ คลิปหนึ่งตัวไปถ่ายยาย เอ้อเอ้ออยู่ในฮอดปลาข่อ ทันบ่ล่ะยายทันบ่ล่ะยายเอ้อเอ้อ
ไปจานยายจานเรา
เออไปจาดเลาสะดุ้งเลยสิพังอุ๊ยแม่นหยังล่ะตกใจ
อิหยัง เฮ้ย
อุ๊ยบ่ได้จ้อย
อำลาพี่น้องซะค่ำแล้ว
อุ๊ยว่าอยากอำลาด้วยสวยๆอีกบาทหนึ่งก็ได้ อยากอำลาด้วยปลาสวยๆนี่แหมอีกเที่ยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามืดคักแล้วเด้อบาดนี้
พู้น
เอ้า
บ่อนเต็มอยู่
ไผจมหาวะ
ทางบ่เข้าสะดุ้ง ปลาหลาย บ่อนเป็นวนๆอยู่ พู้นแหม
ห่วย
โอ้
เอาไม่เอาอยู่หัวปลายอันนี้อยู่หัวสะดุ้ง เขาบ่เอาโอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ยบอกเบิดแล้วพี่น้อง
เอา
อ๋อ
<laughs> ได้อยู่ตัวนึงนั่น้
โอ ย
ป้าพี่น้องมาโดดพาก เอามาทั้งพี่เหรอคือแล้วโดดพากแต่ว่าได้ตัวเดียวโอเคพี่น้องนี่แหละสวยงามแล้ว มันคำเหรอพี่น้องเดี๋ยวสิอำลากับผลงานนะพี่น้องเนาะโอเคครับ
มันสิเห็นบ่ล่ะผลงาน
ครับพี่น้อง คลิปนี้มันก็บ่ค่อยโดนปานใดเนาะแต่ว่าหมายถึงว่ามันค่ำไหมพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิเห็นบ่ชัดก็เลยว่า พอซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อเช้า สิมาถ่ายจักคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เบิ่งผลงานเนาะผลงานก็จักสิเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้องเพราะว่ามันมืดลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เห็นบ่เห็นก็จะว่ากันเด้อ เห็นบ่ หลายเติบเด้อพี่น้องนี่
แจ้งมาทางพี่แหม
กะแข้งแล้วกะแข้งให้เบิ่งเอาเห็นส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไปเขียงไปหยังเอาบ่ค่อยชัดปานใดเพราะมันค่ำแล้วเนาะ โอเคครับ นี่แหละครับผลงานก็แล้วแรงเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะพี่น้องคนที่เบิ่งมาจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ คุณ ทีมงานก็ยังยกต่ออยู่พี่น้อง
ได้ปลาเข็งไง
ได้ปลาเค็งน้ำตัวหนึ่ง ทีมงานก็ยังยกอยู่พี่น้องเอาแต่ว่ามันแห่งบ่ได้ถ่ายต่อแล้วล่ะ โอ้นี่แหละครับอำลาด้วยภาพสวยงามนี่แหละพี่น้องเบิ่งท้องฟ้า โอเคครับ